สวัสดีครับ มาพบกันนะครับในช่วงเวลาของ Weekend เจอนี่ กับผมบุรินทร์เหมทัศน์นะครับ วันนี้เราอยู่ในบรรยากาศที่ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาตินะครับ อยู่ชานบ้านของผมเองนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนสถานที่ในการถ่ายทำรายการนะครับ แต่ก็ถือว่าเรายังมีข้อมูลดีๆมาฝากคุณกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความยั่งยืนเพื่อที่จะให้คุณได้เข้าใจนะครับ ว่าจริงๆแล้วเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัว มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากหรือไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับตัวคุณเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราทุกๆคนนั่นเองนะครับ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกถึงแม้ว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าเรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับทุกๆคน ซึ่งก็รวมถึงมหาเศรษฐีระดับโลกด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมก็จะนำเอาเรื่องที่เขาได้มีการออกมารณรงค์ล่าสุดนะครับ มาฝากคุณกันนั่นก็คือเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ ทางบิลเกตส์หลายๆคนรู้จักอยู่ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft นั่นเองนะครับ ก็ได้ออกมาให้ความเห็นเปรียบเทียบระหว่างสถานการณ์วิกฤตโควิด สิบเก้า กับวิกฤตสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ โดยเขาบอกว่าพิษภัยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกนั่นเองนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าถ้าเราไม่ตั้งใจในการแก้ไขจริงๆเนี่ยโลกของเราก็จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็ต้องเจอกับพวกภัยธรรมชาติต่างๆนะครับ ซึ่งสำนักงานพลังงานนานาชาติหรือ International Energy Agency เองเนี่ยเขาก็บอกว่าในปีนี้ปัญหามลพิษทั่วโลกเนี่ยจะถูกแก้ไขแล้วก็ลดลงได้เพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ส่วนบิลเกตเองก็เช่นเดียวกันนะครับ เขาได้ออกมาเกริ่นในเรื่องของประเด็นนี้ไปแล้ว เขาก็บอกว่าต้นทุนในการลดปัญหาทางมลพิษและสิ่งแวดล้อมนั้นนะครับ มีปริมาณต้นทุนสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ เหมือนกับการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า นี่แหละที่บอกว่ายิ่งใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ยิ่งสิ้นเปลืองมากเท่านั้นนะครับ ได้มีการคำนวณด้วยนะครับว่าอีก สี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเห็นตัวเลขแบบชัดเจนเลยนะครับของผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า และจากสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง ซึ่งก็จะอยู่ในปริมาณที่ใกล้เคียงกัน นั่นก็คือเสียชีวิต สิบสี่ ต่อ หนึ่งแสน คนนะครับ แต่ภายในสิ้นศตวรรษนี้อัตราส่วนการเสียชีวิตจากปัญหาสิ่งแวดล้อมก็จะพุ่งขึ้นนะครับ เป็น เจ็ดสิบสาม ต่อ หนึ่งแสน คนนั่นเอง หมายความว่าอะไรก็คือภัยจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนั้นน่ากลัวกว่าโควิด สิบเก้า อีกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้มีการป้องกันแล้วก็แก้ไขนั้นนะครับ อัตราการเสียชีวิตของคนก็จะเหลือ สิบ ต่อ หนึ่งแสน คนนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องมีการป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ โดยการหาเครื่องมือนวัตกรรมมารองรับการแก้ไขปัญหาโลกร้อนนั่นเองนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการสร้างจิตสำนึกให้กับคนทุกๆคนบนโลกใบนี้นะครับ ที่จะปกป้องแล้วก็รับผิดชอบเพื่อที่จะส่งต่อให้กับคนในรุ่นต่อๆไปนั่นเอง ความท้าทายอีกอย่างหนึ่งนะครับที่บิลเกตส์ได้ออกมาพูดนะครับเขาก็บอกว่าศักยภาพในการรับมือของประเทศต่างๆทั่วโลกนั้นนะครับไม่มีการเท่าเทียมกันนะครับคนที่ ประเทศที่มีความร่ำรวยหรือมีเงินเยอะๆนะครับกับประเทศที่ยากจนนะครับการรับมือในเรื่องของปัญหาโลกร้อนนั้นก็แตกต่างกันเช่นเดียวกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยนะครับก็เช่นเดียวกับปัญหาโควิด สิบเก้า นี่แหละที่ทั่วโลกกำลังเผชิญอยู่ดังนั้นนะครับทางบิลเกตส์เองนะครับเขาก็กำลังลงทุนในการสร้างเทคโนโลยีสะอาดแล้วก็พัฒนาโปรแกรมใหม่ๆนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของสภาพภูมิอากาศของโลกที่ร้อนขึ้นนั่นเองนะครับอันนั้นก็คือเป็นมุมมองของมหาเศรษฐีระดับโลกอย่างบิลเกตส์นะครับที่แน่นอนนะครับว่าเมื่อมีเงินเยอะๆอยู่แล้วเนี่ยเขาก็ตอนนี้เขาก็ดูแลแล้วก็สนใจในเรื่องของปัญหาของโลกแบบจริงจังไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งมูลนิธิ บิลเกตส์แล้วก็เมลินดาภรรยาของเขาเองนะครับแล้วก็รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาโลกร้อนที่เขาออกมาพูดแบบจริงจังนะครับเป็นระยะระยะให้เราได้เห็นความคืบหน้านะครับแล้วก็รวมไปถึงการดูแลในเรื่องของโรคมาลาเรียด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งข่าวนะครับที่เป็นฝีมือคนไทยบ้างดีกว่าหลังจากที่เราได้ทราบไปแล้วนะครับว่ามหาเศรษฐีอย่างบิลเกตส์เนี่ยเขามีวิสัยทัศน์ในการที่จะช่วยดูแลโลกใบนี้อย่างไรในเมืองไทยของเรานะครับก็มีหลายๆฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐแล้วก็หน่วยงานเอกชนเนี่ยก็ค่อนข้างจะใส่ใจแล้วก็ทุ่มเทในเรื่องของการดูแลสภาพอากาศแล้วก็ดูแลโลกใบนี้สร้างความยั่งยืนในการอยู่ร่วมกันนั่นเองนะครับและล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับได้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู นะครับร่วมกับบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปจำกัดมหาชนหรือ ที เอช จี นะครับก็จะมีการจัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมด้านบริการทางการแพทย์หรือ Medical Service นั่นเองนะครับที่โรงพยาบาลธนบุรีบำรุงเมืองนะครับ ซึ่ง การเกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปนะครับมาจากว่าทางบริษัท ที เอช จี นั้นได้มีนโยบายนำเอาเรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆเข้ามาเพื่อให้บริการและเพิ่มศักยภาพยกระดับโรงพยาบาลที่อยู่ในเครือของ ที เอช จี นะครับสู่ Smart Hospital นั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อให้ที่จะสอดรับกับยุคดิจิทัลและก็ศักยภาพของประเทศไทยซึ่งเป็น Medical Hub ของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกก็เลยทำให้เกิดการลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้เกิดขึ้นมานะครับกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับในการจัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรม Medical Services นะครับเพื่อสนับสนุนการพัฒนาอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์นะครับสำหรับการนำมาใช้ในโรงพยาบาลของเครือ ที เอช จี และยังมีการร่วมกันพัฒนา Health Tech สู่การจำหน่ายเชิงพาณิชย์ในอนาคตอีกต่างหากด้วยนะครับซึ่งในเรื่องนี้ก็ถือว่าจะเป็นการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันของการแพทย์ของไทยไปสู่ระดับนานาชาติอีกต่างหากด้วย ทั้งนี้นะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ที่ส่งออกและก็นำเข้าอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ที่มีมูลค่าสูงเป็นอันดับต้นๆในอาเซียนเลยก็ว่าได้นะครับ โดยเรามีการส่งออกเครื่องมือแพทย์นั้นนะครับเป็นอันดับที่สาม แล้วก็นำเข้าเป็นอันดับที่สอง ภาพรวมของการส่งออกนะครับของในเรื่องของเครื่องมือแพทย์นี้นะครับในประเทศไทยเนี่ยมีการขยายตัวเฉลี่ยปีละ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแม้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งออกเครื่องมือแพทย์นั้นจะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองทางการแพทย์นะครับแต่ถือว่าประเทศไทยก็ยังมีโอกาสในการที่จะเร่งพัฒนานวัตกรรมเครื่องมือแพทย์โดยที่เป็นเครื่องมือที่ใช้เทคโนโลยีสูงได้อีกมากนะครับและเชื่อว่าในอนาคตของ Healthcare แล้วก็อุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์ของไทยจะมีอนาคตสดใสแน่นอนนะครับ พูดถึงคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนั้นเราก็มีการนำเอาข่าวของคณะนี้เนี่ยมาเล่าให้คุณได้ฟังกันเป็นระยะระยะเพราะว่ามีการพัฒนามีการวิจัยนวัตกรรมไม่ว่าจะเป็นทางการแพทย์แล้วก็สุขภาพเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นระบบฝึกการแพทย์ผ่าตัดในตาหรือ Eye Surgical Training System นะครับหรือการผลิตหุ่นยนต์ผ่าตัดทางไกล Real Time Tele Surgery ซึ่งก็เป็นผลงานของฝีมือคนไทยครั้งแรกของประเทศไทยด้วยนอกจากนั้นยังมีนวัตกรรมระบบคอมพิวเตอร์เชื่อมต่อคลื่นสมอง Brain Computer Interface หรือ บี ซี ไอ นะครับสำหรับผู้พิการก็เพียงแค่คิดก็สามารถที่จะสั่งงานคอมพิวเตอร์ได้นะครับวีลแชร์ไฟฟ้าควบคุมด้วยสัญญาณสมอง หุ่นยนต์ เอ ไอ Immunizer หุ่นยนต์เวสตี้เก็บขยะติดเชื้อในโรงพยาบาล หุ่นยนต์ฟู้ดดี้ส่งอาหารและยาให้กับคนไข้ในหอผู้ป่วยเป็นต้น อันนี้ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ๆที่ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเขาได้มีการคิดค้นขึ้นมานั่นเองนะครับ และในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าอยู่ในเทศกาลของวันแม่อยู่นะครับดังนั้นนะครับก็ทางสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือววนะครับก็อยู่ในสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับได้มีการจัดงานร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวนะครับโดยมีการจับมือร่วมกับสภาดอกไม้โลกนะครับได้มีการจัดงานขึ้นมามีชื่อว่ามหาพรหมราชินีสดุดีพระพันปีหลวงนั่นเองนะครับโดยงานนี้จัดขึ้นเมื่อวันที่ แปดถึงสิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาที่ลานคริสตัลคอร์ตนะครับศูนย์การค้าสยามพารากอนนั่นเองนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดงานนี้นะครับก็เพื่อที่จะมีการเผยแพร่ผลงานวิจัยและพัฒนาของววในรูปแบบของนิทรรศการพันไม้ชนิดใหม่ของโลกที่ค้นพบโดยววและก็มีการจัดแสดงผลงานกิจกรรมพัฒนาคลัสเตอร์ไม้ดอกไม้ประดับภายใต้การสนับสนุนเครือข่าย เอส เอ็ม อี ในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ของผู้ประกอบการใน สาม จังหวัดด้วยกันก็คือ จังหวัดเลย จังหวัดเชียงใหม่ และจังหวัดนครราชสีมานะครับ อีกทั้งยังถือว่าเป็นการร่วมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงอีกต่างหากด้วยนะครับ เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ กิจกรรมในงานที่มีขึ้นไปแล้วนะครับ ก็ตัวอย่างเช่นการจัดนิทรรศการพันไม้ที่ค้นพบและได้รับพระราชทานนามโดยววได้มีการนำมาจัดแสดง ไม่ว่าจะเป็นพันไม้ดอกไม้ประดับจากผู้ประกอบการคลัสเตอร์ ซึ่งนายภูเบศรเจตเมธีรองประธานสภาดอกไม้โลกก็เป็นคนออกแบบออกมาให้ดูเป็นงานศิลปะที่ทำมาจากไม้ดอกไม้ประดับนั่นเองนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการบรรยายพิเศษโดยอาจารย์ดอกเตอร์คฑาชินบัญชรในเรื่องของคลัสเตอร์มหัศจรรย์พันไม้เพิ่มพลังชีวิตนะครับ แล้วก็มีการสาธิตจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิอาทิเช่น ในเรื่องของการเปลี่ยนสีดอกไม้ การจัดช่อดอกไม้ รวมไปถึงการจัดจำหน่ายพันไม้และผลิตภัณฑ์จากไม้ดอกไม้ประดับนั่นเองนะครับ ก็ถือว่างานนี้เนี่ยก็เป็นการรวบรวมเอาในความสำเร็จของภาครัฐที่ได้มีการร่วมกันสร้างคลัสเตอร์ขึ้นมาเพื่อสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรทั้งในด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีนวัตกรรมรวมไปถึงความร่วมมือจากภาคเอกชนที่มีการสนับสนุนทำให้คลัสเตอร์ได้มีการขับเคลื่อนให้เกิดอย่างเป็นรูปธรรมด้วยนะครับ ก็ทำให้เราสามารถที่จะขยายขีดความสามารถนะครับของผู้ประกอบการไม้ดอกไม้ประดับของไทยให้ไปแข่งขันในตลาดทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศได้นะครับพันไม้ที่ทางววได้ค้นพบนะครับเป็นพันธุ์แรกก็คือจำปีสิรินธรนั่นเองนะครับ โดยได้รับพระราชทานนามจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อเดือนสิงหาคมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ส่วนพันธุ์ต่อมาก็เป็นพันธุ์ไม้ชนิดที่สอง มีชื่อว่ามหาพรหมราชินีนะครับ ได้พระราชทานนามจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และนอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นพันไม้ชนิดใหม่ของโลก และก็ยังเป็นพันไม้เฉพาะถิ่นหรือ Endemic Species ที่พบเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นด้วยนะครับ ส่วนพันธุ์ที่สามมีชื่อว่ามะลิเฉลิมนรินทร์นะครับ ที่ได้พระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีความหมายว่ามะลิเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าแผ่นดินนั่นเองนะครับ และนอกจากพันไม้ชนิดใหม่ของโลกที่ได้รับพระราชทานนามทั้งสามชนิดแล้วนะครับ ทางววก็ยังได้มีการค้นพบ พันไม้ที่พบครั้งแรกในประเทศไทยอีกหลายชนิดด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้มีการค้นพบโดยศาสตราเมธีดรปิยะเฉลิมกินอดีตผู้เชี่ยวชาญพิเศษของววอีกต่างหากด้วยนะครับใครสนใจในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของพันไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็งานวิจัยของววเพื่อนำไปสู่ความยั่งยืนนะครับของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนธุรกิจไม้ดอกไม้ประดับ และสนับสนุนเกษตรกรในเรื่องของการปลูกการค้นหาพันไม้อย่างยั่งยืนนะครับสามารถติดตามได้ในรายการบุรินทร์เจอนี่เร็วๆนี้นะครับนอกจากข่าวคราวที่น่าสนใจแล้วเนี่ยเรายังมีปฏิทินข่าวเพื่อให้คุณจะได้วางแผนล่วงหน้าได้นะครับว่าในช่วงสัปดาห์ต่อไปเนี่ยจะไปชมหรือจะไปร่วมกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้าง งานแรกสำหรับคนที่ชอบอาหารทะเลนะครับแต่ยังไม่อยากที่จะเดินทางไปไกลๆไปเที่ยวไหนนะครับทางกรมประมงเองก็เลยมีการยกกองทัพวัตถุดิบและอาหารทะเลสดมาไว้ที่ศูนย์การค้า The Nine Center พระรามเก้านะครับกับงานที่มีชื่อว่ามากินกุ้งนะครับโดยเฉพาะเขาบอกว่ากุ้งก้ามกรามสดๆคัดคุณภาพมาจากฟาร์มนะครับจากเกษตรกรไทยนำมาให้คุณได้สามารถที่จะเลือกรับประทานอย่างจุใจในราคาที่ย่อมเยาแน่นอนนะครับนอกจากที่จะอิ่มหนำในเรื่องของเมนูกุ้งตามชื่องานแล้วเนี่ยก็ยังมีอาหารทะเลต่างๆรวมไปถึงยังมีการจัดนิทรรศการแสดงพันธุ์สัตว์น้ำมีชีวิตเพื่อที่จะให้ความรู้และก็ส่งเสริมการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำพร้อมเวทีสาธิตการทำเมนูอาหารทะเลโดยเชฟผู้เชี่ยวชาญจากร้านดังและกลุ่มผู้เลี้ยงกุ้งวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่กุ้งก้ามกรามบ้านสะพานพัฒนาอีกต่างหากด้วยนะครับโดยงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง สิงหาบริเวณลาน Nine Square สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ เอ็ม บี เค Contact Center หนึ่งสองแปดห้า นั่นเองนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับเราได้มีการเล่าในเรื่องของลิงเก็บมะพร้าวโดยเป็นประเด็นต่างๆแล้วก็รวมไปถึงในบุรินทร์เจอนี่เนี่ยเราก็ได้มีการไปแวะเวียนที่ชุมชนตะเคียนเตี้ยนะครับไปดูการผลิตมะพร้าวของชุมชนด้วยนะครับและวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งงานมาแนะนำให้ได้คุณได้ลองไปดูนะครับกับงานที่มีชื่อว่าลิงไทยเก๋าพร้าวไทยเจ๋งนะครับจัดขึ้นเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวสวนมะพร้าวและความผูกพันกับคนและลิงไทยแสนรู้รวมถึงมีการจัดจำหน่ายสินค้าจากมะพร้าวไทยอีกต่างหากด้วยนะครับโดยในงานนี้นะครับได้มีการจำลองพื้นที่นะครับบรรยากาศสวนมะพร้าวอันร่มรื่นนะครับรายล้อมไปด้วยฝูงลิงที่ทำมาจากลูกมะพร้าวนะครับถึงสามร้อยตัวไม่ใช่ลิงจริงนะครับเขาแกะจากลูกมะพร้าวมาจำลองมานะครับคุณก็จะได้เห็นพันธุ์มะพร้าวสายพันธุ์แปลกๆอีกหกชนิดด้วยกันที่หาชมได้ยากนะครับและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังได้ความรู้จากนิทรรศการมะพร้าวกับเก้าความเชื่อที่ได้มีการรวบรวมมาจัดแสดงให้ได้ชมนะครับแล้วก็มีเรื่องราวที่น่ารู้เกี่ยวกับมะพร้าวอีกมากมายเลยทีเดียวนอกจากนั้นนะครับยังมีสิ่งประดิษฐ์สามนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับมะพร้าวที่ถูกคิดค้นด้วยฝีมือคนไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นจักรยานปีนมะพร้าวสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ที่ได้รับรางวัลด้วยนะครับรางวัลนวัตกรรมช่างชุมชนในปี สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม Coconut BioWare นวัตกรรมเคมีสวนสุนันทานะครับ ก็คือภาชนะรักโลก จานกระดาษมะพร้าวจากสาขาวิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการสาธิตวิธีการมัดย้อมสีนะครับจากเปลือกมะพร้าวแล้วก็ชมผลิตภัณฑ์มัดย้อมสีเปลือกมะพร้าวพร้อมร่วมเวิร์กช็อปในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง และอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมอีกต่างหากด้วย แต่ที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับขาช็อปทั้งหลายเนี่ยได้ช็อปชิมสินค้าอาหารเมนูเลิศรส และขนมต่างๆที่ผลิตจากมะพร้าวกว่า หกสิบ ร้านค้าเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นการกระจายรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับ โดยงานนี้จะจัดขึ้นระหว่าง สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม ที่ลานกลางชั้นหนึ่งซีคอนบางแคนั่นเองนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองติดตามดูนะครับ เข้าไปในเว็บไซต์ของซีคอนบางแคก็ได้นะครับ และนั่นก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากคุณกันนะครับ กับเรื่องราวของความยั่งยืนเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ ว่าความยั่งยืนนั้นอยู่รอบตัวเราจริงๆนะครับ ไม่ได้หลุดไปไหนทุกอนูหันไปทางไหนก็เจอแต่ความยั่งยืนทั้งนั้นทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้น รายการของเราก็จะนำเอาข่าวคราวดีๆแบบนี้นี่แหละมาเล่าให้คุณได้ฟังในทุกๆสัปดาห์นะครับ แล้วก็จะมีปฏิทินข่าวมาให้คุณได้วางแผนเผื่อจะได้ไปร่วมกิจกรรม หรือจะได้วางแผนเที่ยวในสัปดาห์ต่อๆไปได้ด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรายการมาโดยตลอดครับ สวัสดีครับ
ออกไปสู่โลกกว้างใหญ่มาเถอะมามาด้วยกัน เปิดโลกใบใหม่ที่มีเธอและมีฉัน โลกใบนี้จะมีอะไรรอให้เราได้เจอตรงนั้น ไปกับฉันนะเธอ